สวัสดีครับผมก๊อดครับคลิปนี้พาชมอิสสุดนีแม็กซประตูนะครับวันแบนกาวซิโ่เลยทั้งคันกาวซิโ่ครับเริ่มต้นที่ประตูหลังครับ t วิ t เตอร์ฮอน10นิ้วเสียงกลางกาวซิโ่ตูซับสูตรแบนพาดกาวซิโ่ครับประตูหน้าเป็น8นิ้วนะครับและซูเปอร์ทวิตเตอร์19เวนโปอยู่ที่หูช้างคันนี้จริงๆติดตั้งไปแล้ว3-4ปีแล้วนะครับ วันนี้ลูกค้าเข้ามาอัปเกรดแบตเตอรี่เป็นออปติมาบูทอ p แบต Optima แบตแห้ง100%นะครับไม่ใช่แบตกึึงแห้งเหมือนท้องตลาดทั่วไปเดี๋ยวผมพาฟังเพลงครับคันนี้เปิดเพลงจากบูทูธยิงเข้าไปที่ DSP อสฟังดูครับ sexy, got it going on Here's what I want you to do Here's what I want you to do Come a little closer, let me see that phone Let me slide this number to you uh, You can catch me in the streets with my blue keys on And my chocolate, smoke and bluffs with my... Clothes. ซับนะครับเป็นตู้พื้น12นิ้วสูตรแบนคาร์ทบกาวซีโร่โคงหลอดังมันหนักแน่นและนุ่มลึกต่อด้วยเสียงกาง10นิ้วและว,วิเตอร์ฮอร์ดานา8นิ้วซูเปอร์ทวิตเตอร์19เอ็นโปรอยากได้เสียงดีแบบนี้ติดต่อมาได้ครับหรือนัดฟังคันนี้ได้ที่จังหวัดนครนายกนะครับลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ That's all. Let me slide this number. To you. Catch me in the streets with that. Keep on. To pay the smoking bust with